พุ่นนั่น สร้างปูกระเบื้องกระเบื้องเพราะในแล้วอยู่ ปูเป็นอาทิตย์แล้วเพราะในแล้วอยู่จากปูอุดรก็สวัสดีน้องปัทมาด้วยจ้ะน้องปัทมาผ่านแล้วจ้ะเพิ่นมาส่งกำลังใจให้สวัสดีครับคุณหนูพันธ์ สู้ๆนะจ๊ะขอบคุณค่ะน้องปาดพี่ก็รอตรวจสอบจ้ะบ่คือตะกี้สรุ่นรุ่นน้องรุ่นน้องคือ ครบหกหมื่นนาทีก็คือภาพซีนวันที่ยี่สิบสองนี่ก็เดือนแล้วจ้ะน้องปัด บ่คือสมัยรุ่นน้องปัดเนาะตะกี้เด็กเด็กเดินเดินน้องปัดกะ <laughs> คนชุลีพรก็ทักทายพี่วัดนะคะ พี่วัดก็สวัสดีค่ะคุณชุลีพรครับ พี่วัดก็สวัสดีมีความสุขครับคุณพี่ชุลีพร สวัสดีพี่น้องทุกคนขอให้ผ่านรอตรวจสอบจะขอบสวัสดีค่ะพี่วัดสวัสดีมีความสุขนะคะน้องทานท่านสวัสดีค่ะพี่วัดวิ่งอันเพิ่งกลับมาจากตลาดตั้งเวที <laughs> พี่อุดรเอารถมารับหน่อย <laughs> พี่อุดร เอารถมารับ สวัสดีค่ะคุณ พี่อุดรเข้าท่า พี่อุดรก็เข้าท่าแล้วเนี่ย ถึงเวลาใครจะไปพี่อุดรส่งตกดีเนาะค่ะเนาะกำลังปลูกกล้วยพอดีแหละค่ะแม่มองปลูกกล้วยแล้วปลูกกล้วยมันจะได้สวยๆโดนฝนเนาะค่ะเนาะแม่นบ่บูโดนฝนดีค่ะป้า ป้า ป้าเพิ่นมาส่งกำลังใจให้เนาะค่ะเนาะ ป้าถามหน่อย สวัสดีครับพี่โอมือเศร้ารับค่ะห้องน้องนภาตอนเศร้า พี่วัดก็สวัสดี มี มีพี่วัดยังไม่ผ่าน คุณสมสมัยก็น่าจะผ่านแล้วเนาะค่ะเนาะผ่านแล้วแหละแต่รอตรวจสอบ จุงกะเนียงมะลิวัน น้องนภาจุงกะเนียง จุงกะเนียงละออละออท่านก็บ่ได้ขึ้นเวทีคือกันกับพี่วัดพอดีไปตลาดไปอัน ไปเก็บของอยู่ร้าน เพื่อสิเปิดร้านขายผ้า กับพอดีกับเมื่อยหมด มื้อนี้ก็ยากบ่ใครได้ไปหาพี่ๆเพื่อนๆจ้อยมื้อนี้ ตะล้อนตะล้อนซื้อของให้สร้างจ้าซื้อของให้สร้างเรื่องของเรื่องบ่แม่นหยังดอก ซื้อของให้เออไล่อยู่เห็นอยู่พอดีเขาจังว่าหาน้องนภาพอดี ขึ้นพร้อมกันก็น้องนภาเนาะมาทานตำแอปเปิลนำกันจ้าพี่วันพี่พี่นภาสวัสดีน้องมาริวัน พี่จงรักก็สวัสดีค่ะคุณวัดชุลีพรก็ทักทายพี่วัดนะคะ พี่วัดก็สวัสดีค่ะคุณชุลีพรครับ สวัสดีค่ะน้องปาด พี่พี่นภาก็สวัสดีน้องปัดนะคะ สวัสดีค่ะคุณพี่ ห่วงทั้งพี่ทั้งน้อง พี่น้องขึ้นพร้อมๆกันเนาะ สวัสดีพี่อุดรน้องมะลิวันก็สวัสดีพี่อุดรพี่อุดรก็สวัสดี พี่พรทิวาก็สวัสดีค่ะคุณสมสมัยคนสวย สวัสดีค่ะพี่อุดรแก่นแก้วสวัสดีค่ะ สวัสดี พันรวมไทยสงฆ์มาส่งกำลังใจจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ น้องปัดก็สวัสดีจ้าเนาะน่ะสิเอิ้นน้องก็ย่านแต้มแก่เนาะค่ะเนาะบ่เอาดอกเอาเอิ้นคุ้นขอเอิ้นคุ้นเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเพิ่นบ่ทันได้เฒ่า เอายังไม่ขึ้น ใช่ล่ะ ใช่ล่ะพี่พรที่ว่า สวัสดีน้องวาดผลไม้เป็นตาสะอ่อนเนาะ ปลูกหยังก็ขึ้นบ่น้องมาริวานผลไม้คือหลายคักแท้ มันมาฮอดบ้านเฮาคือแพงแท้เนาะ สวัสดีค่ะ เอตกับเขาให้คุณสา แต่พี่นี่หลายอย่างจะหลายอย่างค่ะ วันนี้ได้หยุดก็คือได้หยุดแน่ก็สังหอดพี่หอดน้องดอกไปแน่บ่ได้ไปแน่ คันนั่งรถกับอันหัวดวนอยู่ดวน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 ยุ่งสีมันก็เลย เข้าไปว่าได้ดีค่ะคุณมาริวาน พี่พรทิวาก็สวัสดีน้องมาริวันนะคะ ขึ้นพร้อมพี่โอขึ้นพร้อมพี่โอ ขึ้นพร้อมพี่โอเนาะ พี่วัดก็สวัสดีครับ แห้งก็เลยบ่ได้ขึ้นจ้ามาเพิ่มพลังบวกขอบคุณค่ะน้องมะลิมันคนสวยโอ้ยอันหมักอันเชอรี่แม่เก็บมาปลูกบ้านเฮาแน่เด้อเจ้าใดดอก ปลูกกระเบื้องพันแล้วเลยไปเหยียบย่ำบ่ได้เพราะขี้ฝุ่นหลายหลายอุตส่าห์ทำความสะอาดไว้ดีๆ ขี้ฝุ่นหลายก็เลยบ่ได้ไปนอนฝุ่นก็เลย น้องมะลิวันคนสวยสั่น อันมื้อนี้เพิ่นให้แค่สองดวงตาพี่น้องก็มาหลายหลายแต่อันให้แค่สองดวงปลูกหยังคือยังบักอัน ปลูกอัน บ่อึดแต่หม่องกินบ่ง่ายๆเนาะน้ำจังสันข้าเจ้าแล้วบ่เสียดาย นภา ออก ออกเครื่องบินเลยค่ะ แม่นจ้ะเพราะว่าญาติพี่น้องอยู่ ห่วงทั้งพี่ทั้งน้อง พี่น้องขึ้นพร้อมๆกันเนาะ สวัสดีพี่อุดรน้องมะลิวันก็สวัสดีพี่อุดรพี่อุดรก็สวัสดีซีนวันที่ยี่สิบสองนี่ก็เดือนแล้วจ้าน้องปัด บ่คือสมัยรุ่นน้องปัดเนาะตะกี้เด็กเด็กเดินเดินน้องปัดกะ <laughs> คนอันเนาะ คันเขาเข้าไปแบบอันอันไปกดโดยเฉพาะบ่ได้เลยต้องเข้าไปทีละอัน จังได้ สวัสดีมีความสุขครับคุณนภา พี่วัดก็สวัสดีมีความสุขนะคะน้องนภามืออื่นไปงานมิน มินวงเวียนสวัสดีค่ะคุณมิน มิน วงเวียนเนาะค่ะเนาะ ส่วนน้องปัดนี่ก็ผ่านแล้วจ้ะเพราะรุ่นแรกเลยน้องปัดรุ่นแรกตะกี้ ตะกี้อันค่ะแม่นอันขึ้นเวทีคือน้องปัดสวัสดีค่ะพี่อุดร สวัสดีครับน้องท่านน้อย พี่อุดรสวัสดีน้องท่านหน่อยมีพี่อุดรอุดรก็สวัสดีน้องปัทมาด้วยจ้ะน้องปัทมาผ่านแล้วจ้ะเพิ่นมาส่งกำลังใจให้ สวัสดีครับคุณหนูพันธ์ สู้ๆนะจ๊ะขอบคุณค่ะจันแท้มาอันอันไล่แทนอันพี่เนี่ยเป็นอย่าง พี่สิขึ้นแต่ละเทียเนี่ยโอ้ยทรมานน้องมารีวันเลย อยากลงก่อนพี่โออยู่ พี่วัดก็ยังเพื่อนก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่แต่กำลัง กำลังเยอะเริ่มไม่เป็นไรจ้าขอบคุณค่ะที่เข้าใจเนาะค่ะเนาะพี่น้องเข้าใจกันทุกคน บ่มีว่ากันจ้าคนมิตรผู้อัน ดีๆมิตรอัน น้องมะลิวันก็อยู่ไหนเนาะเยอรมันเนาะ เยอรมัน สวัสดีมีความแท้งกันเลยบ่ได้ขึ้นจ้ามาเพิ่มพลังบวกขอบคุณค่ะน้องมะลิวันคนสวยโอ้ยอันหมักอันเชอรี่แม่เก็บมาปลูกบ้านเฮาแน่เด้อแม่มองแม่มองก็ รอตรวจสอบสวัสดีจ้าพี่ธนวัฒน์ พี่น้องปัทมาก็แมนแมน จัดรอบสองเลยน้อง ทันเพราะสมัยเราชุดไม่สวยแมนบ่ <laughs> โอ้ยบ่บัดนี้เพิ่นคืออันเชื่อมต่อซ่าขึ้นมาเนาะบัดนี้เนาะสวัสดีค่ะพี่พรทิวาคนสวยพี่พรทิวาก็สวัสดีน้องทันคนสวย <laughs> ซ่าโอ้ยฝ้าวแห้งกลับมาหอดฝ้าวหุงเข่าแลน โอ้ยหัวฟูหัวหยองเฮียแตกเฮียย่อยหมด ผ่านเดี๋ยวหาอันแนวมา คาดผมก็นะ หาแนวมาคาดผมซะเป็นอย่างละ คือโพดเถอะหัว ฟูหัวหยองหมด สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะน้องนภาก็สวัสดีค่ะพี่วัด น้องทันหน่อยผู้จอยผอมบ่เห็นดวงสวัสดีค่ะพี่อุดร สวัสดีครับน้องทันหน่อย พี่อุดรสวัสดีน้องทันหน่อยมีพี่อุดรอุดรหลับละมั้งนี่ ยังไงยังไง ยังไงยังไงกัน อันแม่มองตื่นเช้ามานั่น สวัสดีพี่น้องตาเด็กตาอัน หกโมง หกโมงทักน้องนภาเพิ่นกระโตนี่ได้ใบเท้าใบแดงบ่จ้า พี่พรโอ้ได้ไปอยู่ตอนเช้า ตอนเช้าได้ไปอยู่ป้าดแต่มาขยันคักแท้แกงเห็ดมาให้กินแน่ อันเมื่อกี้เอ็นว่างอันอาทิตย์ว่างหันญาติพี่น้องมามีปัดถิ่มขันเพิ่นส่งมาให้ก็คือต้องอันนี้ตลอดเนาะค่ะเนาะ ก็รอการตรวจสอบก็ขอให้ผ่านๆกันทุกคนเด้อจ้ะอันแต่งเศร้าค่ะ ก็สิได้กลับหาพี่น้องตอนใดเนาะบัดนี้เนาะมา คิ้วยาวเถอะเนาะสวัสดีค่ะพี่พรทิวาให้เสือบังไว้ก่อนจ้ะ เอา คนสวยสิ ขึ้นเวทีซ่าเมื่อนี้น้องฟ้า ลงคลิปเก็บเชอรี่ เกือบ จุงกระเนียงมะลิ ต้องเข้าไปที่ละอันแม่น้องนะคะโอ้ยมันยากนั่งจนว่าเคลียร์จนว่ามือนี่เคลียร์จนว่า <laughs> มือมีเกณฑ์ด้วยเด้อ ผ่านกฎผ่านเกณฑ์ด้วยเด้อขอบคุณหลายๆเด้อค่ะคุณแม่คุณแม่มองเนาะค่ะเนาะคุณแม่มอง สวัสดีจ้าคุณปัทมาคือเก่าเหรอจ้า ยืนยันตัวตนเหมือนเดิมย้ำใดที่ได้เซ้ายืนยันดอก <laughs> พี่วัดก็สวัสดีจ้าน้องนภาแม่น สวัสดีมีความสุขนะคะ สามสิบ